โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา อ่า เราจะมาเอาเจ้าไอโซพอดที่เราเพิ่งหามาจากดินเมื่อสักครู่นะครับ เอามาใส่ในบ้านนะครับ ก็จะมีตัวที่มันเหมือนจะตายนะเดี๋ยวเห็นไหม
กล้องไม่โฟกัสอ่ะ
เออ
โฟกัสแล้วโฟกัสแล้ว
มันเหมือนมันหงายท้องแล้วมันตายอ่ะ เออ
อืม
นี่เราก็จะมาใส่ในกล่องอันเล็กอันนี้นะครับ แล้วก็เก็บ เก็บเศษไม้มานะครับ เปลือกไม้แล้วก็ดินตักมา โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม ใส่ดินกันก่อนเลยดีกว่า โอเค มา เสียงรถอาจจะดังนิดนึง ใส่ดิน
ไม่นี้จะดังมากเลย
ใส่ดิน ดินนี่ก็จะเป็นดินแบบ เป็นดินปลูกต้นไม้อ่ะ เออ ดินพวก มีใบ ใบ ใบอะไรวะ เขาเรียกใบอะไรไม่รู้อ่ะ เออ ดินชื้นๆหน่อย ไม่ถึงกับแห้ง ใส่เข้าไป เออ นี่ใส่เข้าไปอีก อือหือ หนาไปไหม พอยังเดี๋ยวอีกหน่อย อีกหน่อยก็ได้
ดูความหนา มันหนาจัง
โอเค เดี๋ยว
เขาอยู่ประมาณนี้แหละ
เออ ไปอีก ใส่ไปอีก
นิดนิดหน่อย
นี่ ก็ประมาณนี้ เราไม่มี อะไรนะ สเปกน้ำมอสอ่ะ เออเราไม่มี
ใช่
ลอง ลองใส่อย่างนี้เผื่อ เผื่อมันจะอยู่ได้นะ เนี่ย ดินหนาไหม ก็ได้อยู่นะ
เราก็เจอตรงที่ไม่มีสเปกน้ำมอนเหมือนกัน
เออ มันอาจจะอยู่ได้ก็ได้ ใส่ไปอีกหน่อย โอเค เราจะมาใส่เปลือกไม้ โอ้โห อันเดียวก็เต็มแล้วนะ ดู อันเดียวก็น่าจะเต็มแล้วนะ
โอ้โห
โคตรใหญ่
โอเคเต็มแล้ว
อ่ะใส่ไปสักสองอันก็ได้ เออ นี่ ก็ได้ประมาณนี้เลยนะ
แล้วที่เหลือนี่ล่ะ
เออ อันนี้ก็ทิ้งไป แล้วก็จะมานี่ใส่น้อง นี่เห็นไหม อยู่นี่ มันมันฉี่กันอยู่
อืม
<laughs> ฉี่กันอยู่
น่ารัก
บางตัวก็หงายเก่งนะ น่าจะตาย โอเค เดี๋ยวเราจะมาใส่ลงไปเลย นี่มันเกาะนิ้ว เห็นไหม เฮ้ยมันเลื้อยเลื้อยเลื้อยขึ้นมา
อืม
ลงไปลงไป อุ้ย
อุ้ยโดนกล้อง
นี่นะครับ เราจะเอาน้องลงไปนะครับ เห็นไหมนะไต่ขึ้นมาบนนิ้วน่ะ
อ๋อ
เออ ขึ้นมา ขึ้นมา ค่อยๆเกลี่ยมันลงไปนะฮะ อ่า ลงไปแล้วหนึ่งตัวเห็นไหม แล้วตัวนี้ก็เกาะ
ไม่เห็นเนี่ยอยู่ไหนอ่ะ
ตัวนี้เกาะอยู่ ให้ลงไป ลงไป ลงไป ลงไปยัง
ไม่ลง
ลงไปแล้ว อ้าว เฮ้ย อยู่นี่ ลงไปอีก อ่า เขี่ยลงไปแล้ว เราก็จะเทที่เหลือนะครับ ลงไปเลย เออ ให้ไปอยู่ในนี้ เห็นไหม
หูดำเลยอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างนะ เราเทลงไปละ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ เอ้ย เหลือตัวเล็ก ตัวน้อย ในกล้องอาจจะไม่เห็น นี่ เห็นนะ
เห็น
เออ แล้วตบๆ อ่ะ ลงไปแล้ว โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้จะมีเพียงประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย นี่ เออ จะรอดไหม มาดูกัน โอเค ไปละ